วันนี้ไม่มีโอนะคะเพื่อนๆก็เลยกลับบ้านตะวันหน่อยค่ะ แต่ก็แดดโคตรเปรี้ยงเลยเพื่อนๆขนาด6 โมงแล้วนะเนี่ย6 โมงกว่าแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆมะม่วงเขาแตกใบอ่อนมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆหรือว่าเขาจะออกช่อใหม่ให้เรากินอีกคะ <laughs> เดินมาพกขากล้องมาด้วยค่ะ คู่มือ ทำมาหากินเนาะ เดินเลาะดูสวนข้างบ้านนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆมะม่วงทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆออกช่ออ่อนๆใหม่หมดเลยค่ะ อนุสวนถั่วเขาก็ฉีดยานะคะเพื่อนๆ หรือว่า น้องมะม่วงเขาจะออกลูกมาให้หมูตอนกินใหม่ก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิทุกต้นเลย ช่วงนี้ไม่มีโอก็จะเข้าสวนค่ะ เมื่อกี้นี้เนาะงูเพื่อนๆมะม่วงที่แรกหมูตอนนึกว่าหมดแล้วค่ะเจอมะม่วงสุกคาต้น เดี๋ยวหมูตอนจะไปเอาตะกร้อมาสอยก่อนนะคะ ลูกใหญ่มากเลยเพื่อน3 ลูกเนี่ย มะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงที่ ยายเรือเขากินทิ้งไว้ค่ะแล้วหมูตอนเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆต้นที่เกิดจากเมล็ดเลยนะคะเนี่ยดูสิ น้องเขาใหญ่มากเลยก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันค่ะ กว่าจะใหญ่ขนาดนี้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมะม่วงแก้มแดงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลองชิมดูนะคะเพื่อนๆ แต่ดูจากลูกทรงแล้วอ่ะมันก็เหมือนค่ะมันเหมือนมะม่วงแก้มแดงสมัยก่อนเนาะ ลูกใหญ่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่าเนาะ เอาตะกร้อมาสอยก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดียามเย็นบ้านหมูตอนนะคะ